ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมข้อมูลนะคะ และการวางแผนนั่นเองเนาะ อ่า สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกันการทำอะไรคะ แผนผังก้างปลานะคะ เป็นการระบุปัญหาการวิเคราะห์เนาะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการรวบรวมแล้วก็การวางแผนนะคะ เป็นยังไง อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ และแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเป็นยังไง หมายความว่าหมายหมายถึงนะคะ กระบวนการในการรวบรวมข้อมูลที่จะได้นำมาเพื่อใช้ในการทำวิจัย หรือกิจกรรมอย่างอื่น อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อความก็ได้นะคะ ลักษณะข้อมูลที่ดีนะคะ ควรรวบรวมให้มันตรงจุดประสงค์ที่เราจะต้องกำลังศึกษา และมีความทันสมัย ที่สำคัญเลยต้องมีความกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายไม่กำกวมนั่นเองนะคะ รายละเอียดที่สำคัญนะคะ ที่เราควรทราบเลยต่อการรวบรวมข้อมูลนั้นคือลักษณะของข้อมูล ลักษณะของข้อมูลนะคะ จะมีข้อมูลเชิงปริมาณเนาะ สามารถวัดค่าได้ออกมาเป็นตัวเลขนั่นเอง ซึ่งตัวเลขนะคะ จะมีอายุ มีน้ำหนัก แล้วก็มีอะไรคะ ส่วนสูง อันนี้วัดค่าออกมาเป็นตัวเลข และอันสุดท้ายเลยก็คือเงินเดือนนั่นเองนะคะ อะไรที่มันเป็นตัวเลขอะค่ะ อ่ะ ต่อมาเชิงคุณภาพไม่สามารถวัดค่าได้ ออกมาเป็นตัวเลขได้ อ่ะ ไม่สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้นะคะ เช่นสี เพศ เชื้อชาติ ศาสนา เป็นต้นนะคะ อ่ะ ดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างข้อมูลเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพมันแตกต่างกันยังไง อ่า มันแตกต่างก็คือเชิงปริมาณเรารู้แล้วแหละว่าปริมาณเนาะ เราก็คิดว่าเป็นตัวเลขแล้วกัน ส่วนคุณภาพคิดว่าเป็นตัวอักษร อ่า เราแตกต่างอันนี้นะ แตกต่างแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลนะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือหนึ่งเลย ข้อมูลแบบปฐมภูมิ ปฐมภูมิคืออะไร ได้จากแหล่งโดยตรง โดยการสัมภาษณ์ อ่ะ เราสัมภาษณ์เขา แล้วก็เขียน อ่า หรือการสำรวจนะคะ ติ๊กติ๊กเอา เราจะมีใบมาแล้วก็สำรวจไป หรือการสังเกตโดยการใช้ตามองนะคะ ต่อมา ประเภทที่สองคือ ข้อมูลแบบทุติยภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิก็คือการที่มีผู้รวบรวมมาแล้วเก็บเอาไว้ อย่างเช่นหนังสือเราไปห้องสมุดเราได้เจอหนังสือ หรือเราไปที่เว็บไซต์ อ่า สองอันนี้แตกต่างอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคืออะไร ปฐมภูมิได้จากแหล่งโดยตรงคือตัวเราเองนะคะ นักเรียน ไปสัมภาษณ์เขา ไปถามเขา ไปถามคน อ่ะ ไปสังเกตคน ไปสำรวจคือเป็นตัวของตัวเราเองคือปฐมภูมิ แต่ถ้าเกิดทุติยภูมิ คือเราไปหาสิ่งที่เขารวบรวมไว้แล้ว เช่น หนังสือ เว็บไซต์ เราอาจจะไปห้องสมุด หอสมุด ดูเว็บไซต์ต่างๆ ที่ทุกคนรวบรวมมาแล้ว หรือพวกวิจัยที่มีคนวิจัยมาแล้วเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนด้วยในการรวบรวมข้อมูลก็จะมีการกำหนดจุดประสงค์ตัวแปรที่เราจะต้องการศึกษาตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เมื่อเรากำหนดจุดประสงค์ปุ๊บต่อมาเป็นกำหนดขอบเขตของการรวบรวมนะคะ ก่อนอื่นเลย อันนี้นะคะ การกำหนดจุดประสงค์เราจะต้องกำหนดจุดประสงค์ทั้งหมดประมาณสามข้ออย่างน้อยสามข้อว่าจุดประสงค์เราทำเพื่ออะไรคล้ายๆโครงงานวิทยาศาสตร์เนาะ ต่อมาเราต้องกำหนดขอบเขตเลยคะ การรวบรวมข้อมูลว่าเราจะศึกษาข้อมูลที่ไหน ขอบเขตระยะเวลาเท่าไหร่ อ่ะ ต่อมาการกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล พร้อมแบบสอบถามเพื่อการ เอ้ย เอาขอโทษนะคะ ก็คือเราต้องอะไรคะ กำหนดกลุ่มตัวอย่างอย่างเช่น เรากำหนดตัวอย่างก็คือเด็กนักเรียนบุญจิตใช่ไหมคะ โรงเรียนบุญจิตพิทยา อ่ะ เป็นต้นเนาะ แต่นี้เป็นอะไรคะ เป็นการกำหนดกลุ่มตัวอย่างใหญ่เกินไปนะคะ เราต้องย่อยมาอีก เราก็เจาะจงไปเลยคืออะไรคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเป็นต้นนะคะ เพราะโรงเรียนบุญจิตมีหลายชั้นใช่ไหมคะ เราก็กำหนดกลุ่มตัวอย่างแค่ชั้นเดียว ต่อมานะคะ เมื่อเรากำหนดกลุ่มตัวอย่างสีเขียวนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามากำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เรากำหนดว่าเราจะเป็นแบบไหน สังเกต สอบถาม หรือสัมภาษณ์ แล้วแต่เราว่าเราจะทำแบบไหน อ่า ต่อมาเมื่อเรากำหนดสิ่งที่เรารวบรวมได้เสร็จแล้วนะคะ เราต้องทำการรวบรวมข้อมูล เมื่อเราทำการรวบรวมข้อมูลอย่างเช่นครูจะใช้แบบสอบถามเนาะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็คือดีมากปานกลาง อ่ะ ดีมากดีปานกลางน้อยน้อยมาก ครูจะใช้แบบสอบถามในการรวบรวมข้อมูล ครูก็ไปศึกษานะคะ เด็กชั้นม สองทับหนึ่ง อ่ะ รวบรวมข้อมูลเก็บข้อมูลไว้ ต่อมา ชั้นม สองทับสอง ครูก็ไปเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลไว้ และอันสุดท้ายเลยอ่ะ สองทับสาม ไปเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมไว้ แล้วครูก็มาดูว่าแต่ละคนได้คะแนนรวมกันเท่าไหร่ โดยการใช้อันสุดท้ายเลยคือการประมวลผลหรือวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา โดยการใช้หลักสติ สถิติศาสตร์หรือ แล้วก็ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง คืออะไร อ่ะ อย่างเช่น ค่าเฉลี่ย อ่ะ ค่าเฉลี่ย x bar เป็นต้นนะคะ หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นต้นเนาะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีการรวบรวมข้อมูล เราจะใช้ได้หลายอย่างเนาะ อ่ะ มีการสัมภาษณ์โดยตรงกับแหล่งข้อมูล อย่างเช่น เรานะคะนักเรียนไปถามคุณครูว่า อ่ะ ไปถาม ไปถามคุณครูเรื่องเกี่ยวกับ อาหารในโรงเรียนนะ ครูก็จะถามว่า ครูมีความพอใจ ในการรับประทานอาหารมากน้อยเพียงใด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ครูก็ประเมินไปว่า อ่ะ ครูพึงพอใจมากก็คือให้ห้า หรืออาจจะเป็นในการสอบถามว่า การเดินทางมาโรงเรียนของครูมีความคล่องตัวยังไง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ครูอาจจะให้สี่ เพราะอาจจะมีรถติดบ้างเล็กน้อย เป็นต้นนะคะ หรือการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่า เราไม่ต้องเดินทางไปหาเขาเนาะคะ แล้วเราก็สามารถอะไร ลดภาวะในการเสี่ยงอะไร เชื้อโควิดตอนนี้ได้ก็คือการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เรานะคะ อาจจะใช้ในการ อะไร ใช้ในการโทรไปหาเขาขอเบอร์โทรหรือโทรทาง ไลน์ Facebook ก็ได้ มันทำง่ายและก็สะดวกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายการเดินทางนะคะ ต่อมา แบบสังเกต สังเกตก็คือสังเกตโดยการจดและบันทึก แบบสังเกตนะคะ อ่ะ อย่างตัวอย่างก็คือเราสังเกตว่ารถติดไม่ติดแล้วก็รายงานใช่ไหมคะ หรือถ้าเราเป็นครูเราจะสังเกตเด็ก เราจะสัมภาษณ์เด็กๆจะให้ไหม สมมติถ้าเกิดหนูเป็นครูและหนูจะไปสัมภาษณ์เด็กอนุบาล อ่า ไปสัมภาษณ์เขาถ้าเขาไม่รู้อย่างเงี้ย ไปสัมภาษณ์เด็กหนึ่งขวบอย่างเงี้ย เขาตอบได้หรือยัง เขาคุยได้ยัง เขายังคุยไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องใช้อะไรคะ ใช้การสังเกตเอานะคะ แต่ละอย่างวิธีการรวบมูลข้อมูลนะคะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัย วัยด้วยนะ วัยของแต่ละวัย ว่าวัยนี้เหมาะสมกับการสัมภาษณ์ยังไง เก็บรวบรวมข้อมูลยังไง อย่างเช่นครูโตและครูอาจจะสัมภาษณ์โดยตรงหรือสัมภาษณ์ในโทรศัพท์ ครูใช้ได้หลายอย่าง แต่ถ้าเกิดเราไปสัมภาษณ์ วัยที่แก่กว่า อย่างเช่นเขามีปัญหาทางสายตาเนี่ย เราต้องสัมภาษณ์อะไรคะ อ่า เราต้องสัมภาษณ์โดยตรงเลย โดยการอ่านให้เขาฟัง แล้วก็ติ๊กตามข้อมูล ตามที่เรา หาข้อมูลให้เขานะคะ ที่เราจะศึกษาเนาะ ต่อมาการรวบรวมนะคะ ก็คืออะไร คือเอกสารจากเว็บไซต์นั่นเอง เราก็ไปเลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ เด็กอย่างเช่นวิกิพีเดีย อ่า เป็นต้นนะคะ แต่วิกิพีเดียบางครั้งมันอาจจะไม่น่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าอะไร มันสามารถ แก้ไขข้อมูลได้ ผิดเพี้ยนได้นะ ดังนั้น สิ่งที่เราไว้ใจเชื่อได้ที่สุด เราต้องดูอะไรคะ แหล่งอ้างอิงที่มา เราต้องศึกษาดีๆนะคะ อ่า ต่อมา การออกแบบค่ะ การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ การออกแบบอะ เราจะต้องออกแบบให้หลายๆวิธี มีวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ ถ้าวิธีไหนได้ผลเราก็เอาวิธีนั้น หรือง่ายที่สุด โดยเราจะพิจารณาเลยคะ ข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธี ต่อมาการตัดสินใจเลือก เราต้องเลือกวิธีที่อะไรเหมาะสมที่สุด แล้วก็ ร่างต้นแบบวิธีการแก้ปัญหา อย่างเช่น วิธีการแก้ปัญหาของครู ครูจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือ ครูจะสังเกตพฤติกรรมเด็กอนุบาล อ่า วิธีที่หนึ่ง เราใช้ในการสัมภาษณ์ วิธีที่สอง เราใช้การรวบรวมข้อมูล วิธีที่สาม เราใช้การสังเกต อ่า แล้วก็พิจารณาว่าอันไหนแต่ละวิธีเนี่ย มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อ่า แต่ครูตัดสินใจแล้วล่ะว่าวิธีที่เหมาะสมที่สุดคือวิธีสาม คือการสังเกต เพราะว่าเราแค่ดูเด็กใช่ไหมคะ แล้วเราก็จดบันทึก อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมคะ พอเรารู้แล้วแหละว่าวิธีอะไร วิธีสังเกตคือวิธีที่สุด เราก็ทำการเลยคะ ร่างแบบ ต้นแบบวิธีการแก้ปัญหาอย่างเช่น สังเกตเด็ก เด็กคนนี้ไม่รับประทานผัก เราก็ หาวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กไม่รับประทานผัก อย่างเช่นอะไร อาจจะทำอาหารที่มีความสวยงามมากขึ้น อ่า หรือการหลอกล่อหรือวิธีการบดอาหารหรือทำน้ำผักผลไม้ที่น่ารับประทาน เด็กจะได้ไม่อะไรคะ ไม่เบื่ออาหาร แล้วก็อาจจะรับประทานผักทำให้เด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รับประทานอาหารครบอะไร ครบห้าหมู่เป็นต้นเนาะ อ่า ต่อมาการวางแผนและการดำเนินการแก้ปัญหานะคะ การวางแผนคืออะไร นิยมนะคะ นิยมเขียนเป็นตาราง แสดงความสัมพันธ์ ระหว่างกิจกรรมและระยะเวลาที่จะใช้อาจจะใช้น้ำหนักนะคะ อาจจะให้น้ำหนัก ค่าความสำคัญเข้าด้วยอ่ามันจะเป็นรูปตารางอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีชื่อกิจกรรมต่างๆ ตามแต่ลักษณะของมัน ส่วนค่าน้ำหนักนะคะ จะเป็นตัวเลข อ่า อาจจะใช้เป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็เขียนไปเลยว่าร้อยละเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ลำดับที่หนึ่ง ประชุมวางแผนแบ่งงานให้ค่าน้ำหนัก สามสิบ ใช้ระยะเวลาก็คือมกราถึงกุมภา อ่า ดูน้ำหนักนะคะ ดูน้ำหนักว่ามันยาวไหม อ่า ต่อมาการซื้ออุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ร้อยละสิบเนาะ ก็จะใช้เดือนกุมภาแค่นี้นิดนึง อ่า ต่อมาลำดับที่สามนะคะ การรวบรวมข้อมูลก็จะใช้ค่าน้ำหนัก สิบห้า ใช้ในระยะเวลาก็คือเราจะรวบรวมข้อมูลในเดือนมีนาคมนั่นเอง อันดับที่สี่ ทำการทดสอบประเด็น เรารวบรวมข้อมูลแล้วล่ะ เราก็ต้องทำการทดสอบประเด็นใช่ไหมคะ ใช้ระยะเวลานานหน่อย ใช้ร้อยละเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เดือนเมษาถึง พฤษภา อ่า อันดับสุดท้ายเลย การแก้ปัญหาสรุปผลและการเตรียมนำเสนอนะคะ ใช้ร้อยละอะไร ร้อยละสิบห้านะคะ ก็แค่เดือนเดียวก็คือ มิถุนายน อ่ะ ครูขอถามหน่อยว่าทั้งหมดนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่เดือน อ่ะ เราก็นับไปสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เดือน ค่าเฉลี่ยรวมกันคือ เราจะต้องเอาร้อยละนะคะ ร้อยละก็คือหนึ่งร้อยเนาะ จะต้องมีค่ารวมทั้งหมด หนึ่งร้อย พอดีนะคะ อ่า ต่อมานะคะ การทดสอบ การ การทดสอบประเมินและปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานเป็นยังไง การทดสอบนะคะ หรือการประเมินชิ้นงาน เราจะต้องกำหนดประเด็นในการทดสอบ ต่อมาเมื่อเรากำหนดเสร็จแล้ว เราต้องมีการทดสอบและประเมินผลโครงงานหรือชิ้นงาน เมื่อเราทดสอบหรือประเมินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการแก้ปัญหาตามต้องการ ถ้า เราจะแก้ให้มันดีขึ้นก็คือใช่ ปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือปรับปรุงวิธีการอะไรคะ วิธีการแก้วิธีการแก้ปัญหาชิ้นงานอ่ะเราจะดูว่า เราจะ ปัญหาการแก้ปัญหาความต้องการเนี่ยเราจะเลือกฝ่ายไหนระหว่างใช่กับไม่ใช่เราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือเราจะไม่ปรับปรุงเลย อ่าเราจะปรับปรุงวิธีหรือเราจะทำชิ้นงานให้ดีอันนี้มันขึ้นอยู่กับชิ้นงานนั้นว่าผลทดสอบประเมินเนี่ยอยู่ในระดับไหนเนาะ อ่าต่อมานะคะ การกำหนด ประเด็นในการทดสอบการกำหนดประเด็นในดัน อ่าขออภัยนะคะ การกำหนดประเด็นการทดสอบก็คือสามารถทำได้จริงหรือไม่ ไม่ยากเกินไปใช้เวลาทดสอบ ไม่มากเกินไป หรือคุ้มค่าที่จะทดสอบไหม ประมาณค่าใช้จ่ายซิว่า ในการทดสอบเนี่ยจะต้องประเด็นเนี่ยถูกต้องและแม่นยำไหมหรือการกำหนดประเด็นทดสอบเนี่ยตรงกับวัตถุประสงค์ของโครงงานไหมถ้าประเด็นทดสอบนะคะของโครงงานเนี่ยอยู่ในขอบเขตของโครงงานกับตรงกับตัวชี้วัดก็คือได้รับผลที่ตรงตามจุดก็คือถือว่า ทดสอบผ่านนั่นเองแต่ถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่งไม่ส่งกระทบไม่ส่งผลกระทบต่อด้านลบต่อผู้อื่นสิ่งแวดล้อมอันนี้เราก็ต้องคำนึงไว้อย่างเช่นต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นกลิ่นเสียงควันของเสียเป็นต้นนะคะ อ่า ต่อมาการปรับปรุงและแก้ไข ผลงานคืออะไร เราก็มาดูว่าวัสดุอุปกรณ์อะที่เราปรับปรุงและแก้ไขอะดีหรือเปล่า อ่าอาจจะมี วัตถุที่เสียหายในจากการทดสอบหรือถูกรบกวนจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นสภาพอากาศแปรปรวนฝนฟ้าอากาศเป็นต้นนะคะ ต่อมาความต้องการนะคะผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นเราต้องการให้มันทำทำให้มันเร็วหรือใช้เวลาได้น้อยลงอ่าอันสุดท้ายเลยผู้ทดสอบนะคะจะต้องทดสอบประเด็น ที่ไม่มีความพร้อมเช่นทำการทดสอบ ผู้ทำการทดสอบขาดความชำนาญ อ่า ในการใช้เครื่องมือช่างอย่างเช่น การ ปัดกีเนาะถ้านักเรียนปัดกีไม่เป็นนักเรียนก็จะอะไรคะ งานก็ออก ผลงานก็จะไม่สวยไม่ปาณีตมันก็จะแบบเละๆอ่ะนักเรียนรู้จักปัดกีไหม ที่มันเป็น ตะกั่วแล้วก็ใช้ความร้อนจี้ ในการเชื่อม นั่นเองนะคะอ่า ต่อมาจะใกล้ถึงจะจบแล้วนะคะ การนำเสนอ การนำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะคะ ผลของการแก้ปัญหาชิ้นงาน หรือการ present นะคะ การ present มียังไง สิ่งแรกเลยเวลาเรา present งานเนาะ เราจะต้องมีผู้บรรยาย ผู้บรรยายนะคะ ต้องมีบุคลิกที่ดี น้ำเสียงชัดเจน มีภาษากายที่น่าสนใจ สบตาผู้ฟังนะคะ แต่งกายสะอาดเรียบร้อย แล้วก็สื่อในในสื่อนะคะ จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วย สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกเลยคือรูปแบบเอกสาร รูปแบบเอกสารจะต้องมีความน่าสนใจ อ่า มี สาม รูปแบบก็มีเอกสารดิจิทัลแบบผสมผสาน ทุกอย่างนี้นะคะ สื่อที่ดีจะต้องมีสื่อที่น่าสนใจและเข้าใจง่าย นักเรียนจะได้สามารถเรียนรู้เรื่อง อ่า นักเรียนอาจจะงงเพราะว่าวิชานี้นะคะ เป็นวิชาที่ยากมาก แล้วครูใช้เวลาสรุปนะคะ ยี่สิบ นาทีเนาะ มันอาจจะเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้แบบครูพูดเร็ว มันจะมีความงงสับสนนะคะ ถ้าครูหวังว่าถ้าเกิดผ่านพ้นวิกฤตโควิดปุ๊บ เราจะมาอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็ให้นักเรียนแสดงตัวอย่าง นักเรียนจะได้เห็นภาพ แล้วก็รู้ว่าบทเรียนนี้ครูสื่อสารอะไร อ่ะ ต่อมานะคะ การนำเสนอผลงานเนาะ การนำเสนอผลงานนะคะ จะมีเอกสารสิ่งพิมพ์ เอกสารสิ่งพิมพ์นะคะ พวกรายงานโปสเตอร์ ภาพพิกนะคะ คืออะไร อย่างเช่นโปรแกรมที่ครูให้หนูไปเรียนมา อย่างเช่น Canva เนาะ Canva นี้มันดีมากเลย เราสามารถทำสื่อสิ่งพิมพ์ โลโก้ หรือสื่ออะไรคะ มิติเดีย ก็คือภาพเคลื่อนไหว ภาพกราฟิก มีเสียงประกอบได้ด้วย แล้วก็มันสามารถเป็นโปรแกรมนำเสนอผลงาน เช่น เราสามารถทำสื่อ PowerPoint หรือ Prezi นะคะ เป็นสื่อนำเสนอที่ใช้ในรูปแบบหน้าชั้นเรียน หรืออะไรที่เราสาม เดี๋ยวครูขอจะแนะนำนะคะ PowerPoint เนี่ย นักเรียนถ้านักเรียนทำเป็นนักเรียนก็ฝึกนะคะ หรือถ้าอยากทำให้สวยงาม มันจะมีวิธีเคล็ดลับของครูก็คือทำใน Canva มันก็มี PowerPoint แบบเป็น template ที่สวยงามเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ การนำเสนอโดย Storyboard Storyboard คืออะไร มันจะเรียงลำดับเป็นขั้นตอน อย่างเช่น การ์ตูน นักเรียนเห็นการ์ตูนไหม เป็นฉาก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  อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแบบ Storyboard นั่นเอง อ่ะวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ถามว่ามีงานอะไร งานนะคะ งานวันนี้คือให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติม หรือไปฝึกทำ Canva นะคะ ที่นักเรียนอยากจะทำอ่ะยกตัวอย่างเช่น สื่อสิ่งพิมพ์ หรือ PowerPoint อ่ะหรืออะไร Portfolio นะคะ เรซูเม่นักเรียนสามารถไปทดลองทำได้ใน Canva อ่ะงานวันนี้ครูก็มีแค่นี้นะคะ ขอจบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ